วันนี้บรรยากาศในยุโรปมันแปลกๆไปนะครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเดือดอยู่ใต้พื้นผิว
ใช่เลยค่ะ บรรยากาศมันตึงเครียดมาก
สามชาติมหาอำนาจของทวีป อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมนี ลุกขึ้นมาประณามรัสเซียแบบพร้อมกันเลย
แถมยังใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกว่าทุกครั้งที่เราเคยได้ยินมาด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตรงนี้แหละครับ ว่ารัสเซียไปทำอะไรมาทำไมครั้งนี้มันถึงแตกต่าง
และที่สำคัญคือสัญญาณเตือนครั้งนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของความขัดแย้งนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดเกิดเหตุเลยดีกว่า ชนวนที่ทำให้ยุโรปต้องลุกขึ้นมาพร้อมกันขนาดนี้ มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันคือการโจมตีทางอากาศต้องเรียกว่าครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของรัสเซียใส่ยูเครนเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นปี 2026 มา
คำว่าใหญ่นี่คือขนาดไหนครับ
คือคำว่าใหญ่อาจจะยังเล็กด้วยซ้ำค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การยิงขีปนาวุธไม่กี่ลูกแล้วจบ
อือฮึ
แต่มันคือการถล่มแบบปูพรมเลย พร้อมกันหลายระลอกมาก ใช้ทุกอย่างที่มีทั้งโดรน ขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธพิสัยไกล ระดมยิงเข้ามาแบบไม่ให้ได้พักหายใจเลยค่ะ
แสดงว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่ในสนามรบตามปกติแล้ว แต่เป็นการโจมตีที่หวังผลอย่างอื่น พวกเขาเล็งไปที่อะไรครับ
นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมเลยค่ะ เป้าหมายหลักครั้งนี้ไม่ใช่คลังอาวุธหรือฐานทัพ
แต่เป็น
แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นหัวใจของประเทศเลยค่ะ โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ สถานีจ่ายไฟ ระบบโทรคมนาคม
โอ้โห
พูดตรงๆก็คือ นี่ไม่ใช่การโจมตีเพื่อยึดพื้นที่ แต่เป็นการโจมตีเพื่อให้ทั้งประเทศใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ เป็นการบีบคั้นพลเรือนโดยตรง
โหดร้ายมากนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่โครงสร้างพื้นฐานถูกโจมตี อะไรที่ทำให้ครั้งนี้มันพิเศษจนยุโรปต้องสะดุ้งล่ะครับ
มี2ปัจจัยซ้อนกันค่ะ ที่ทำให้ครั้งนี้มันน่ากลัวกว่าเดิม
ครับ
ปัจจัยแรกคืออาวุธที่ใช้ มีข่าวจากฝั่งยุโรปบอกตรงกันเลยว่า มีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือ hypersonic
ไฮเปอร์ซอนิกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่มันน่ากลัวเพราะความเร็วสูงของมันทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ตรวจจับได้ยากมาก หรือสกัดได้ยากมาก
เหมือนเป็นการส่งข้อความไปในตัวว่า ระบบป้องกันของคุณอาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วปัจจัยที่2ก็คือความใกล้
ความใกล้
การโจมตีระลอกนี้มันลึกเข้ามาในฝั่งตะวันตกของยูเครนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมืองอย่างเลวีฟที่แทบจะอยู่ติดกับโปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิก EU และนาโต้ก็โดนไปด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเปลี่ยนความรู้สึกจากที่เคยดูสงครามผ่านจอทีวี ตอนนี้มันเหมือนไฟกำลังลามมาถึงรั้วหน้าบ้านแล้ว
ใช่เลยค่ะ
แล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือ เรื่องของเวลาด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาเลือกทำตอนหน้าหนาวพอดี
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันคือบริบทที่เปลี่ยนการโจมตีทางการทหารให้กลายเป็นการกระทำที่โหดร้ายทางมนุษยธรรม
ครับ
เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงที่อุณหภูมิในยูเครนติดลบ การตัดไฟฟ้าในช่วงเวลานี้มันหมายถึงการตัดฮีเตอร์ในบ้านในโรงพยาบาล
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมาก
ลองนึกดูนะคะ คนป่วยที่ต้องพึ่งเครื่องช่วยหายใจ หรือเด็กทารกในตู้อบที่ต้องใช้ไฟฟ้า พอไม่มีไฟ มันไม่ใช่แค่ความลำบาก แต่มันคือความเป็นความตายเลย นี่คือการใช้ฤดูหนาวเป็นอาวุธ ซึ่งในสายตาของยุโรป มันคือการละเมิดกฎสงครามอย่างซึ่งซึ่งหน้า
พอเห็นภาพทั้งหมดแล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมปฏิกิริยามันถึงรุนแรงขนาดนี้ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยว่า ที่ผ่านมาการโจมตีก็มีมาตลอดทำไมต้องเป็นครั้งนี้ที่สามยักษ์ใหญ่อย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนี ถึงพร้อมใจกันออกมาส่งเสียงดังขนาดนี้ครับ
เพราะพวกเขามองว่านี่ไม่ใช่แค่การโจมตีอีกครั้งหนึ่ง แต่มันคือการที่รัสเซียยกระดับเกมไปอีกขั้นอย่างจงใจและชัดเจนมาก
อืม
มันคือการส่งสารทางการเมืองผ่านขีปนาวุธเลยค่ะว่า รัสเซียไม่สนใจแรงกดดันหรือคำเตือนใด ๆ อีกต่อไปแล้ว
เหมือนเป็นการตบหน้าดัง ๆ และท้าทายว่าแล้วจะทำอะไรฉันได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ และอีกเหตุผลที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องความใกล้บ้านที่เราคุยกันไป คือผู้นำยุโรปตระหนักดีว่าพรมแดนยูเครนตะวันตกที่ถูกโจมตี มันคือเส้นแบ่งสุดท้ายก่อนจะถึงดินแดนของนาโต
ถ้าปล่อยไปก็เหมือนอนุญาตให้รัสเซียขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขายอมไม่ได้เด็ดขาด
งั้นเรามาลองแกะดูคำพูดของแต่ละประเทศกันหน่อยดีไหมครับ เพราะถึงจะพูดพร้อมกันแต่ผมว่าน้ำหนักและนัยยะน่าจะต่างกันอยู่
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มจากอังกฤษก่อนเลย ซึ่งเป็นประเทศที่ใช้ภาษาดุดันที่สุด
ครับ
บอกว่านี่คือการยกระดับที่ไม่อาจยอมรับได้ และเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเสถียรภาพของยุโรป สังเกตนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นภัยต่อยูเครน แต่เป็นภัยต่อยุโรป
อ๋อ เป็นการดึงเรื่องนี้ให้กลายเป็นปัญหาความมั่นคงของทั้งทวีปเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนฝรั่งเศสก็มาในโทนเดียวกัน แต่จะเน้นเรื่องความเป็นผู้นำของยุโรปเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ฝรั่งเศสเน้นคำว่าภัยคุกคามต่อความมั่นคงของยุโรป และก็เรียกร้องให้ยุโรปต้องมีจุดยืนร่วมกันที่แข็งแกร่ง
เป็นการผลักดันแนวคิดเรื่องกองทัพยุโรปที่เขาพูดมาตลอด
ใช่ค่ะ คือยุโรปต้องดูแลความมั่นคงของตัวเองได้ ไม่ใช่รอพึ่งพาสหรัฐอย่างเดียว
แต่ตัวละครที่น่าจับตาที่สุดในเรื่องนี้ คงหนีไม่พ้นเยอรมนีนะครับ ปกติแล้วพวกเขาคือสายเบรกเกอร์เลย
นี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ แม้เยอรมนีจะยังใช้ภาษาที่ระมัดระวังตามสไตล์ แต่การที่รัฐมนตรีต่างประเทศของเขาออกมาพูดเองว่า หากรัสเซียยังเดินเกมเช่นนี้ โอกาสในการเจรจาสันติภาพแทบจะไม่มีเหลือ
โห นี่ถือว่าแรงมากสำหรับเยอรมนีนะ
แรงมากค่ะสำหรับประเทศที่เคยพยายามหาทางออกทางการทูตมาตลอด การพูดแบบนี้มันคือสัญญาณว่าแม้แต่ประเทศที่อดทนที่สุดก็ยังทนไม่ไหวแล้ว
แปลว่านี่ไม่ใช่แค่การออกมาบ่น แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว ถ้าให้สรุปสารที่ทั้ง 3 ประเทศอยากส่งไปจริง ๆ มันคืออะไรครับ
มันคือการส่งสารสองระดับค่ะ ระดับแรกที่ส่งถึงชาวโลก คือการประกาศว่ายุโรปไม่ได้แตกแยกอย่างคุณคิด ส่วนสารระดับที่สองที่ส่งตรงถึงเครมลินเลยก็คือ
คืออะไรครับ
คุณกำลังเล่นแรงเกินเส้น และเส้นที่คุณข้ามมา มันเริ่มทับซ้อนกับความปลอดภัยของเราแล้ว
เป็นการเตือนว่าถ้ายังไม่หยุดยุโรปอาจจะต้องเปลี่ยนบทบาท
จากแค่ผู้สนับสนุนมาเป็นผู้เล่นในเกมนี้เองค่ะ
แล้วคำถามที่ตามมาซึ่งน่ากลัวกว่าคำพูดพวกนี้อีกก็คือ แล้วไงต่อ พูดแล้วจะทำอะไร
ใช่ค่ะ เพราะคำพูดอย่างเดียวคงหยุดรถถังไม่ได้
ตอนนี้เราเริ่มได้ยินแนวคิดเรื่องความรับผิดชอบของยุโรปหนาหูขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้มันสะท้อนความกังวลลึกๆในยุโรปว่า พวกเขาอาจจะพึ่งพาสหรัฐอเมริกาไปตลอดไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อการเมืองภายในสหรัฐเองก็ไม่แน่นอน
ทำให้แนวคิดเก่าๆ อย่างเรื่องกองกำลังยุโรปถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง
อย่างจริงจังเลยค่ะ
พอพูดถึงกองกำลังยุโรปเนี่ยเรากำลังพูดถึงการส่งทหารเข้าไปรบเลยหรือเปล่าครับ
เอาจริงๆ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ก็ใกล้เคียงกว่าที่เคยเป็นมา แนวคิดที่อังกฤษกับฝรั่งเศสกำลังพูดถึงอยู่ คือในอนาคตหากมีข้อตกลงหยุดยิง ยุโรปอาจจำเป็นต้องส่งกองกำลังเข้าไป
ไม่ใช่เพื่อรบแต่เพื่อ
แต่เพื่อควบคุมสถานการณ์ค่ะ เป็นเหมือนผู้รักษาสันติภาพ แต่ปัญหาก็คือ รัสเซียไม่ได้มองแบบนั้นเลย
แน่นอน รัสเซียต้องมีเส้นแดงของตัวเองอยู่แล้ว
ชัดเจนและอันตรายมากค่ะ มอสโกประกาศกร้าวมาตลอดว่า ทหารตะวันตกแม้แต่คนเดียวที่เหยียบแผ่นดินยูเครน ไม่ว่าจะมาในฐานะอะไรก็ตาม จะถือว่าเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมทันที
โอ้โหคำว่าเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมนี่มันน่ากลัวมากนะครับ มันคือการลบเส้นแบ่งระหว่างผู้รักษาสันติภาพกับคู่สงครามออกไปหมดเลย
ถูกเผงเลยค่ะ มันคือสงครามจิตวิทยาที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความลังเลขั้นสูงสุดในยุโรป โดยเฉพาะในเบอร์ลิน
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเยอรมนีจะเป็นคนที่คิดหนักที่สุดในเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ เยอรมนีอยู่ในจุดที่ลำบากที่สุด พวกเขารู้ดีว่าถ้าสงครามขยายวง คนที่รับผลกระทบหนักที่สุดคือยุโรปภาคพื้นทวีป
ไม่ใช่สหรัฐที่อยู่ไกลออกไป
ดังนั้นจุดยืนของเยอรมนีจึงเหมือนการเดินบนเส้นลวด คือต้องช่วยยูเครน แต่ต้องไม่ลากนาโต้เข้าสู่สงครามโดยตรง
นี่คือเหตุผลที่เราเห็นเยอรมนีส่งอาวุธมหาศาล แต่จะเงียบมากเมื่อพูดถึงเรื่องการส่งคนเข้าไป
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าถึงแม้จะเห็นตรงกันว่ารัสเซียกำลังเล่นแรง แต่พวกเขาก็ยังไม่เห็นตรงกันว่าจะต้องเสี่ยงแค่ไหนเพื่อหยุดมัน และนี่คือจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของยุโรปในตอนนี้เลยค่ะ ความไม่ลงรอยกันในเรื่องระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่รัสเซียรู้ดีและกำลังใช้ประโยชน์จากมันอยู่
ความกลัวที่แท้จริงของยุโรปอาจไม่ใช่การแพ้สงคราม แต่คือการตัดสินใจผิดพลาด
จนทำให้เรื่องบานปลายค่ะ เพราะวินาทีที่ทหารยุโรปคนแรกเสียชีวิตจากฝีมือของรัสเซีย เส้นแบ่งระหว่างผู้ช่วยกับคู่สงครามมันจะหายไปในทันที
พอฟังแบบนี้แล้ว การประณามพร้อมกันครั้งนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เห็นในข่าวมากเลยนะครับ ทีเนี้ยเราลองมองจากมุมของรัสเซียบ้าง พวกเขาจงใจยั่วยุยุโรปหรือเปล่าครับ และพวกเขากำลังทดสอบอะไรอยู่ครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ ถ้าถามว่ารัสเซียรู้ไหมว่าการโจมตีแบบนี้จะทำให้ยุโรปโกรธ คำตอบคือ รู้ดีมาก และนั่นคือความตั้งใจของพวกเขาเลย
เป็นการส่งสารทางการเมืองที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ ว่าเกมนี้คุณหนีผมไม่พ้น และผมพร้อมจะลากคุณเข้ามาในสนามด้วย
เหมือนเป็นการบังคับให้ยุโรปต้องเลิกนั่งดูอยู่ข้างสนาม และสิ่งที่พวกเขากำลังทดสอบอยู่คืออะไรครับ
ในมุมมองของนักวิเคราะห์ เรามองว่ารัสเซียกำลังทำการทดสอบครั้งใหญ่ แบบ 3 อย่างพร้อมๆกันค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือ ทดสอบความกล้าของยุโรป ว่าจะเปลี่ยนจากคำพูดไปสู่การกระทำได้จริงหรือไม่
อือหือ
อย่างที่สองคือทดสอบความเป็นเอกภาพ ว่าท้ายที่สุดแล้ว ยุโรปจะยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวได้ หรือจะเริ่มเสียงแตกเมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องที่เสี่ยงจริง
และอย่างสุดท้าย
ๆ และอย่างสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือทดสอบความอดทนของสังคมยุโรปเองค่ะ ว่าจะทนรับแรงกดดันด้านราคาพลังงาน เงินเฟ้อและความกลัวสงครามได้นานแค่ไหน
เป็นการทดสอบที่ครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้มันส่งผลกระทบในวงกว้างออกไปนอกยูเครนแน่นอน ถ้าให้มองภาพรวมผลกระทบต่อโลกทั้งใบตอนนี้คืออะไรบ้างครับ
ผลกระทบข้อแรกที่เห็นได้ชัดเจนและน่ากังวลที่สุดคือ ความมั่นคงโลกสั่นคลอนอย่างรุนแรงค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้หลายประเทศอาจจะยังคิดว่านี่เป็นสงครามระดับภูมิภาค แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว การโจมตีใกล้พรมแดนเนโตทำให้ทุกประเทศ เริ่มกลับมาตั้งคำถามว่า ถ้ามันเกิดกับยูเครนได้ มันก็เกิดกับเราได้เหมือนกัน
ผลที่ตามมาก็คือเราเห็นหลายประเทศเริ่มเพิ่มงบประมาณกลาโหม
ใช่ค่ะ โลกกำลังเปลี่ยนจากโหมดร่วมมือกัน ไปสู่โหมดระแวงซึ่งกันและกันมากขึ้น
แล้วในด้านเศรษฐกิจล่ะครับ แน่นอนว่าหนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นแน่นอนค่ะ เศรษฐกิจโลกเปราะบางกว่าที่เคยเป็น ทุกครั้งที่มีข่าวความตึงเครียดในยุโรป ตลาดหุ้น ตลาดพลังงานทั่วโลกจะสะดุ้งทันที
นักลงทุนเกลียดความไม่แน่นอน
ถูกต้องค่ะ และตอนนี้โลกทั้งใบก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ ประเทศที่อยู่ห่างไกลไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง ก็ยังต้องเจอกับผลกระทบ ทั้งเรื่องค่าครองชีพที่สูงขึ้น เงินเฟ้อที่ไม่ลดลง
ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มันก็ยิ่งผลักให้โลกแบ่งขั้วชัดเจนขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ โลกกำลังแบ่งขั้วชัดเจนและรวดเร็วกว่าเดิมมาก การวางตัวเป็นกลางทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศต่างๆ ถูกกดดันให้ต้องเลือกข้าง ซึ่งมันทำให้โลกเข้าสู่สภาวะที่อันตรายมาก คือเป็นโลกที่การเจรจาทำได้ยากขึ้น แต่การเผชิญหน้ากลับทำได้ง่ายขึ้น
อือหือ โหพอฟังทั้งหมดแล้ว จากข่าวการประณามรัสเซียแค่วันเดียว มันลุกลามไปสู่ภาพใหญ่ระดับโลกได้ขนาดนี้เลย สรุปแล้วเหตุการณ์วันนี้ไม่ใช่แค่พาดหัวข่าวที่ผ่านไป แต่มันคือสัญญาณว่ายุโรปกำลังถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างการเป็นแค่ผู้สนับสนุน หรือการต้องก้าวลงมาเป็นผู้เล่นในเกมที่อันตรายนี้อย่างเต็มตัว
ใช่ค่ะ และบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สงครามใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่คือการที่โลกค่อยๆ ชินชากับความรุนแรง ในระดับนี้ จนมันกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไป
อืม
เพราะวันที่เราเห็นข่าวการถล่มเมืองด้วยขีปนาวุธ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของโลกยุคนี้ คือวันที่เราจะหยุดตั้งคำถามถึงความถูกต้อง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสียหายในระยะยาวที่มองไม่เห็น ประวัติศาสตร์มักจะบอกเราเสมอค่ะว่า ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด คือช่วงที่ผู้คนเริ่มคิดว่ามันคงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ
เป็นมุมมองที่ชวนให้ขนลุกเหมือนกันนะครับ มันเป็นความคิดที่น่ากลัวมากที่เราอาจจะแค่ไถหน้าจอผ่านข่าวแบบนี้ไปในวันหนึ่ง เพราะมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้ได้ครุ่นคิดกันต่อก็คือ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ โลกกำลังเรียนรู้อะไร หรือเพียงแค่กำลังทำความผิดพลาดแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อความตึงเครียดในระดับนี้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของโลก อะไรคือสิ่งที่เรากำลังสูญเสียไปในระยะยาวโดยที่เราอาจไม่รู้